สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ พบกันในทางช่องวัตถุมงคล 4 ทิศนะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 258 กันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่า 258 นั่นเองนะครับ ก็ถ้าหากพี่ๆนะครับผมท่านใดนะครับเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆทุกท่านนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วถูกใจชอบใจนะครับ อยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับ จะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับผม 090-325-1096 นะครับ สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ แล้วสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็เหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับ ขั้นตอนแรกที่สุดเลยนะครับผมคือต้องดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนนะครับ และขั้นตอนถัดมานะครับ ให้พี่ๆจดจำเป็นหมายเลขขององค์พระที่พี่ๆถูกใจนะครับผมซึ่งจะเรียงไปตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมไปจนถึงหมายเลขที่ 25 นะครับท่านใดถูกใจรายการไหนก็สามารถจดไว้หรือว่าติ๊กไว้ได้เลยนะครับผมและขั้นตอนถัดมานะครับ ให้พี่ๆสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมอยู่นี้นะครับ ให้ดูว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่นะครับ จะมีหมายเลขเขียนกำกับบอกอยู่นะครับ แล้วก็เพียงเท่านี้นะครับผม 3 ขั้นตอนนะครับผมพี่ๆก็สามารถโทรมาหาผมนะครับผมหรือว่าจะพิมพ์มาบอกในไลน์ก็ได้นะครับ ตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 090-325-1096 นะครับเพียงแจ้งว่าสนใจเช่าบูชาหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมรายการไหนนะครับใน EP ที่เท่าไหร่นะครับ เพียงเท่านี้ผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับ แล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะครับสำหรับรายการที่ 1 นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับผมเนี่ยนะครับ ปันนโกนะครับผมรุ่นสุขใจนะครับผมวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมนะครับผมมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมเป็นกล่องเต่านะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 1 ใน EP นี้นะครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมรุ่นสุขใจนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคานี้ราคาแบ่งปันแล้วนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับเป็นเต่ารุ่นสุขใจนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขที่ 1 ใน EP นี้นะครับ ท่านใดถูกใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับงดงามแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 2 แล้วนะครับหมายเลขที่2นี่จะเป็นกริ่งนะครับผมกิ่งนะครับเป็นกิ่งวัดสุทัศน์นะครับผมนี่นะครับเป็นพระกริ่งปวเรศวัดสุทัศน์นะครับผมนี่นะครับสำหรับรายการหมายเลขที่ 2 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พระกริ่งนะครับผมวัดสุทัศน์นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ งดงามมากๆนะครับผม นี่นะครับ รายการที่ 2 ใน EP นี้นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 3 แล้วนะครับผมหมายเลขที่ 3 นี่จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่นะครับผม หลวงปู่มหาศิลานะครับผมรายการหมายเลขที่ 3 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดหมายเลข14นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ งดงามมากๆนะครับผมสำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมนี่นะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามเลยนะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่3นะครับราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นเหนือดวงนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับหมายเลขที่ 4 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับขออภัยด้วยนะครับแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะครับผมหรือว่าท่านใดเป็นลูกค้าประจำนะครับผมหรือว่าลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมนะครับลองสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับผมพ่อค้าคุยง่ายนะครับผมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ นี่นะครับผมเหรียญเหนือดวงนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รุ่นเหนือดวงนะครับผมรายการที่ 4 ใน EP นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผมอายุ 75 ปีนะครับจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับ งดงามแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ สวยมากๆนะครับผมรายการที่ 4 นะครับแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 5 แล้วนะครับพี่ๆหมายเลขที่ 5 นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมเป็นรุ่นแตกลายงานนะครับนี่นะครับผม พิธีพุทธาภิเษกนะครับผมณวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผม13 มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2556 นะครับพี่ๆเป็นรุ่นแตกลายงานนะครับนี่นะครับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระสมเด็จนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับหมายเลขที่ 5 นี้นะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกรายงานรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นรุ่นแตกลายงานนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนี่นะครับผมงดงามมากๆนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับได้ที่ LINE @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็ 090-325-1096 ตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับรายการถัดมาเป็นหมายเลขที่ 6 แล้วนะครับสำหรับรายการที่ 6 นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมเนี่ยนะครับ รุ่นเปิดโลกนะครับผมเป็นหลวงปู่ดูวัดสะแกปลุกเสกนะครับผมเมื่อปีพ.ศ. 2532 นะครับผมพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสะแกปลุกเสกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้รับชมนะครับสำหรับหมายเลขที่ 6 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสะแกปลุกเสกนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับ งดงามมากๆนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆนะครับพี่ๆหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสะแกปลุกเสกนะครับผมหรือว่าพระพรหมปัญโยนั่นเองนะครับ วัดสะแกศรีอยุธยานะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ 700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 6 แล้วนะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่ 7 แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ 7 นี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้1นะครับ เนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 7 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับนิ้วมือคมชัดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับรายการที่ 7 แล้วนะครับผมนี่นะครับ อักขระอักษรว่าหลวงปู่โตนะครับผมวัดประดูฉิมพีนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผม800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 8 แล้วนะครับหมายเลขที่ 8 นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับผมวัดเกตชัยโยจังหวัดอ่างทองนะครับจะเป็นพิมพ์ 7 ชั้นนิยมนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับหมายเลขที่7หมายเลขที่ 8 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ งดงามมากๆนะครับผมนี่นะครับพระสมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์ 7 ชั้นนิยมนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ อันนี้จะเป็นผิวด้านหลังนะครับผมงดงามมากๆนะครับผมเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ 8 ใน EP นี้แล้วนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 9 แล้วนะครับพี่ๆหมายเลขที่ 9 นี่จะเป็นเหรียญเจ้าสัว2นะครับเหรียญ วัดกลางบางแก้วนะครับผมเจ้าสัว2นะครับผมเนี่ยนะครับน่าจะเป็นพ.ศ. 2536นะครับหมายเลขที่9นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเจ้าสัว2นะครับเหรียญสวยๆแบบนี้เลยครับผมพ.ศ. 2536นะครับณวัดกลางบางแก้วนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม900 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นเจ้าสัวรุ่นที่2นะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเดิมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม900 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 10 แล้วนะครับผมหมายเลขที่ 10 นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับกล้องอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมรายการหมายเลขที่ 10 นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปัน700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสังเกตดีๆจะเป็นห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆนี่นะครับผม แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ งดงามมากๆนะครับผม มีรอยจานเดิมๆด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่10นะครับผมใน EP นี้แล้วนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่11แล้วนะครับหมายเลขที่11นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับผมนี่นะครับ และสร้างพระผงนะครับผมสมเด็จพุทธคจารย์โตนะครับผมพรหมรังสีนะครับณวัดใหม่อมันตรสนะครับผมบางขุนพรหมนะครับผมพ.ศ. 2509นะครับพี่ๆมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่11นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับหมายเลขที่11ใน EP นี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมสอบถามเข้ามากันที่ LINE แอดนะครับผม 174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรก็ 090-325-1096 นะครับสำหรับรายการนี้จะเป็นหมายเลขที่11นะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับวัดใหม่อมันตรสนะครับผมจะมีเป็นปั๊มเจดีย์ตรงด้านหลังนี้นะครับผมพ.ศ. 2509 นะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่11แล้วนะครับ ผิวเดิมๆนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 12 แล้วนะครับผมหมายเลขที่ 12 นี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามปีพ.ศ. 2469 นะครับ เหรียญนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมที่ระลึกนะครับผมในงานปฏิสังขรณ์นะครับผมอุโบสถนะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการนี้หมายเลขที่ 12 นะครับแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 13 แล้วนะครับผมหมายเลขที่ 13 นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ งดงามนะครับผม หมายเลขที่ 13 แล้วนะครับผมด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผมเห็นไหมครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 14 แล้วนะครับหมายเลขที่ 14 นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมจะเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2518 นะครับ เป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่14 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆทุกท่านนะครับผมพี่ๆ FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ งดงามมากๆนะครับผมนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมอายุ 89 ปีนะครับผมขึ้น8ค่ำเดือน 5 นะครับพ.ศ. 2518 นะครับผมเป็นเหรียญพัดยศนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประตูฉิมพีนั่นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ถ้าได้สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับแบ่งปันให้ในราคา700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 15 แล้วนะครับหมายเลขที่ 15 นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมจะเป็นปิดตาพิมพ์จัมโบ้2นะครับพี่ๆเนี่ยครับอันนี้อยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมกล่องอาจจะไม่ค่อยสภาพดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะเจ้าของแกเก็บไว้นานแล้วนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับหมายเลขที่15แล้วนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมนิ้วมือคมชัดนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมนี่จะเป็นด้านหลังนะครับหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับ ท่านใดถูกใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้หมายเลขที่15นะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่16แล้วนะครับหมายเลขที่16นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับหมายเลขที่16นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 1,000 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2503นะครับผมพระครูยานวิลาสนะครับ หรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับผมนี่นะครับอายุ82ปีนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นเลี่ยมปิดด้านหลังไว้นะครับเจ้าของเดิมแกเก็บไว้ดีมากๆนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่16นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 1,000 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับท่านใดอยากดูรูปภาพก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่17แล้วนะครับหมายเลขที่17นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆพระสมเด็จนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการที่17แล้วนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ ลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ ท่านใดถูกใจรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับผมงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขที่17นะครับผมพระสมเด็จนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 18 แล้วนะครับผมหมายเลขที่ 18 นี้นะครับ อันนี้จะเป็นพระนะครับผมศิวลีนะครับผมพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ 18 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระศิวลีนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ 18 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับผมอักขระอักษรว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 19 แล้วนะครับผมหมายเลขที่ 19 นี้นะครับจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมเหรียญพระพุทธชินราชนะครับหมายเลขที่ 19 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ สำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมหมายเลขที่ 19 นะครับงดงามเลยนะครับพี่ๆเนี่ยครับลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมเนี่ยครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับ ท่านใดถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมกันนะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม พระพุทธชินราชนะครับผม งดงามมากๆนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่ 20 แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 20 นี้จะเป็นพระ สมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหรือว่าพระสังวราวิมลเถรนั่นเองนะครับผมนะครับ เป็นพิมพ์ขาโต๊ะนะครับพี่ๆพระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการที่ 20 นี้แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 20 นะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับพี่ๆติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับพ่อค้าคุยง่ายใจดีนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นรายการที่ 20 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ สำหรับหมายเลขที่ 20 นะครับผมนะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผม งดงามมากๆนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับ ราคาแบ่งปัน 500 บาทเท่านั้นนะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกองค์นะครับ นี่นะครับผมลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับท่านใดถูกใจรายการไหนก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 21 แล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่ 21 นี้จะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 21 นะครับผมเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมสำหรับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับ ปีพ.ศ. 2516 นะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ สำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมจังหวัดลำปางนะครับ งดงามนะครับผมราคาแบ่งปัน600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ งดงามมากๆนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 22 แล้วนะครับสำหรับรายการที่ 22 นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเม็ดแตงครับเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่ครับหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์หน้าผาก3เส้นนะครับผมวัดช้างให้นะครับเนื้ออันปาก้านะครับพี่ๆเหรียญเม็ดแตงหมายเลขที่ 22 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนะครับด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับวัดช้างให้นะครับผมจังหวัดปัตตานีนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 23 แล้วนะครับสำหรับรายการที่ 23 นี้จะเป็นพระสังกัจจายนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับพระสังกัจจายหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมนี่นะครับจะเป็นองค์เล็กๆแบบนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับผม พระสังกัจจายหลวงปู่ทิมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 23 นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับพระสังกัจจายนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมนี่นะครับ เป็นองค์เล็กๆนะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสังกัจจายนะครับ ท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมสอบถามเข้ามากันได้นะครับ หมายเลขที่ 23 นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายของใน EP นี้แล้วนะครับจะเป็นพระพุทธโสธรนะครับผมรุ่นประวัติศาสตร์กรมตำรวจนะครับผม80 ปีนะครับ หรือว่าประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจนั่นเองครับผมสำหรับหลวงพ่อโสธรนะครับผมหรือว่าพระพุทธโสธรรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา 800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับ800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนะครับสวยๆเดิมๆนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ ท่านใดถูกใจก็อย่าลืมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมนะครับเป็นตำรวจ 80 ปีนะครับผมหรือว่ารุ่นประวัติศาสตร์กรมตำรวจนั่นเองนะครับ งดงามนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมเผื่อท่านใดถูกใจรายการไหนนะครับสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับรูปภาพเพิ่มเติมแต่ละรายการมีให้รับชมกันนะครับผมรายการที่ 24 นี้ครับผมแบ่งปันให้ในราคา 800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน EP นี้แล้วนะครับสำหรับรายการสุดท้ายนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับหลวงปู่ดูวัดสระแกปลุกเสกนะครับผมเนี่ยนะครับหมายเลขที่ 25 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา 700 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ งดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 25 นะครับ ท่านใดถูกใจก็อย่าลืมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม เหรียญเปิดโลกนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสะแกปลุกเสกนะครับ ด้านหลังจะอักขระอักษรว่าพระพรหมปัญโยนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับพ.ศ. 2532 นะครับพี่ๆนี่นะครับผมงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมนะครับ 700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมสอบถามเข้ามากันได้นะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมถูกใจอยากเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ 0903251096 นะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ